ตอนเป็นเด็กครอบครัวยากจน มีโอกาสได้เรียนหนังสือแค่ชั้นป.6 เคยฝันว่าอยากจบปริญญาตรี ดีใจค่ะที่ DOU เปิดให้เรียนปริญญาตรีด้านพุทธศาสตร์ค่ะ ได้เรียนธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ไม่จำกัดอายุศึกษาได้ด้วยตนเองทุกที่ทุกเวลา ปกติทำงานกลับบ้าน 4-5 ทุ่มกว่าจะเสร็จก็เที่ยงคืน แต่ก็แบ่งเวลาในการเรียน DOU ทุกวันวันละ1 หรือ 2 ชั่วโมง อย่ากลัวว่าจะไม่มีเวลาเรียน ถ้าเราแบ่งเวลาสักนิด ก็คุ้มค่ากับการพัฒนาชีวิตของเราค่ะ ดีใจค่ะที่ได้เป็นบัณฑิต DOU มาเรียนด้วยกันนะคะ
รับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 2 ตุลาคม พุทธศักราช 2554 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 02 901 1013 086 326 3822 หรือ www.dou.us